สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมติ๊บเบอร์เซอร์เกอร์นะ จะมาแนะนำบั๊กของเกมก็คือ ยิง USP นะครับ เป็นปืน USP ปืนพกเก็บเสียงของตำรวจเนี่ยไม่มีวันหมดครับ ก็คือยิงได้เรื่อยๆ ไม่มีวันหมดนะครับ วิธียิงก็คือคลิกขวานะครับ คลิกซ้าย แล้วก็กดเลขสามแล้วกดเลขสองนะครับ ก็คือคลิกขวาคลิกซ้ายยิง คลิกขวาคลิกซ้ายเลขสามเลขสองนะครับ ลองดูนะครับ สังเกตว่าลูกกระสุนมันจะ อยู่ที่ สิบสอง นัด ทับยี่สิบสี่ตลอดนะครับ อันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ เซิร์ฟ deathmatch นะ เป็นเซิร์ฟที่เขาไว้ยิงกันธรรมดาเนี่ยครับ คลิกขวาคลิกซ้ายนะครับ เป็นการเหมือนเล็งยิง เอ ดับเบิลยู พี ครับ แล้วก็สับเป็นมีด แล้วก็สับเป็นปืนอีกทีนะครับ สาม แล้วก็สอง <laughs> แต่ ใช้งานจริงๆมันคงจะใช้ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับวิดีโอนี้อาจจะมีเสียงหมาเสียงอะไรก็ขออภัยด้วย หมาแถวบ้านผมเห่าตอนนี้ <laughs> มีเสียงรถด้วย เออ นั่นแหละ ฟังฟังผมไปอย่างเดียวก็แล้วกันนะนะครับ ผมก็จะยิงไปได้เรื่อยๆ ไม่มีวันหมดเลยนะครับ โหมดแข่งขันโหมดอะไรเนี่ยผมก็ ลองยิงมาละ ไม่ มันก็ไม่หมดนะครับ เนี่ยแต่คงไม่ทันได้กินเขาหรอกครับ คงจะตายหาก่อนนะ กว่าจะยิงตายก็คุณคุณก็ตายก่อนแล้วครับเอาว่ามันเป็นบั๊กของเกมก็แล้วกันเนาะนะครับลองไปทำกันดูนะ ยิงไม่มีวันหมดครับ เดี๋ยวผมลองยิงไปเรื่อยๆ ดูที่ว่าจะยิงใครตายไหม แต่คือจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ใช้วิธีนี้ในการยิงเรานะครับ ผมก็ มาบอกเฉยๆว่ามันเป็นอย่างนี้นะ ถ้ายิงไวเกินเนี่ยมันจะ ลูกมันจะไม่ออกครับ หรือว่าถ้าปิงคุณน้อยเกินไปอย่างเงี้ยปิงคุณประมาณห้าประมาณสิบอะไรประมาณนี้คุณก็จะ ทำอย่างนี้ไม่ได้เหมือนกัน ผมลองกับ พี สองห้าศูนย์ดูว่า จะได้ไหม ไม่ได้นะ พี สองห้าศูนย์ทำ ทำไม่ได้ เดี๋ยวไปลองเป็น พกอื่นๆดูนะครับว่าจะได้ไหม ลองเป็นเดี๋ยวนะ ลองเป็นพกอื่นๆดูครับว่าได้ไหม อ่าเป็น Desert Eagle Desert Eagle ก็ไม่ได้เช่นกันครับ อ่า ลองปืนพกคู่ดู ปืนพกคู่ก็ทำไม่ได้นะครับ มี มีแค่ USP อย่างเดียวครับที่ทำได้ โอเคผมก็ขอจบคลิปกันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ เป็น บั๊กเล็กๆน้อยๆของเกมครับ ใครเอาไปทำตามก็ทำกันได้นะ <laughs> แต่มันคงไม่มีประโยชน์ในการเล่นจริงๆสักเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ไปแล้ว สวัสดีครับ